วัสดีค่ะพี่น้อง หากะฟาดข้าวแล้ว ยังแล้ว ลงไปเบิ่งนาเจ้สายแดกก่อน มื้อนี้ปั่นข้าว ฝนคือสิบ่ฮำคือมื้อวานนี่เนาะ มื้อวานนี่ฝนฮำอะลีอะลอจนบ่ได้ปั่นต่อ พาแม่มาเบิ่งผู้ชาย ผัวเก่านะ <laughs> ผัวเก่านะ <laughs> แต่ละ <laughs> ได้จักสอบบ่ ยาย ได้จักสอบ ยายแหล ยายแหล ได้จักสอบ ป๊าด กูว่าอยู่เกือบฮอด 100
โอ้ย ก็อย่าสิเข้าตายล่ะบ่
เห็นอยู่ หมวกลายแม่ หมวกลาย ป๊าด
ปันกันนะแม่
ได้ 90 สอบ แห้งอยู่อีน้องเขานะ เอาขึ้นเล้าได้เลยเนาะ อันนี้ได้ตากอยู่เด้อนะ ฟาดแล้วยังได้ตากอยู่ แล้วฟาดแล้วแล้ว ยังบ่ทันได้หาย ยังตากอยู่
มันบงใกล้อันนี้นะ มัน
ตัวนี้ได้เท่าไหร่
เออ เมื่อวานมึงเอาออกไปแล้วจากนี้นะ
เอาไปตากนำ เอาสอบหนึ่ง
มึงสิได้ตากเบิ่งบ่นี่
สอบมาเปลี่ยนเอา
มันบ่ได้เปียกได้ตัวนี้ มันเปียกตัวสามหลุดแหละ คนมือ
เปลี่ยนก็ได้นะ
โอ้ย ว่าบ่ได้ คือเฮาจะใส่เด้ เด้กระสอบสองสอบของเฮานะ เอาลงใส่ เอาไป สบายดีพี่น้อง
ป๊าด ได้ 100 ปลายเนาะปีนี้เนาะ 100 ปลายเลยปีนี้
รวมเท่าไหร่เอา
117 สอบ
117 อยู่ไสยาย เฮาว่าได้ 90 เฮาว่า
90 ก็ใส่ 27 บ่เป็น 117 ปีอะ
ฉันบอก 27 หรือ 28
27 สอบรถดู ตัวนี้ 90
ลื่นปีแล้ว แต่คือเฮาตักมายังอยู่ห้วย
ปีหน้านะ มันเปียกกว่านี้
ตักขี้ยาวขึ้นรถไถละเทใส่เล้าโลด คาเทก็ได้
เปียกคือปีนี้แล้วฮะ
บ่
ปีนี้มันยาก
เอาขึ้นเป็นกระสอบบ่ หรือว่าเท
เออ เฮาเล่นเขาเป็นเขา 150-60 สอบ
เอาขึ้นไปสอบเลย
เล่นข้าวจักสอบ
ข้าวขาวซ้ำเพิ่นสิกินข้าวหอมแน่เนาะ
นี่ถ้าเฮาเล่นปานนี้มัน 100 กว่า 150 ได้
บ่ บ่คัก
เวลาเล่นปานนี้นะ
บ่โหลดแล้วผัดบ่ได้แข่งกับเกียวแล้ว
เอาโลด
บ่ค่อยแข่งดอก คันบ่หลุดมือ สีตีนหล่นลูก เอาจักสอบนะ
ว่าก็ลองบ่เอาเกี่ยวไปดูหา ก็จะสิเล่นได้ 10 มัด
หาก็มัดเอาแล้วแหละ
จักสอบนี่ ย้ายวงเดือนไปนะฮะ จะว่าเล่นได้ปันบ่ 90 90 เขาบ่ย้ายวงเดือนไป
เอาจักสอบ
โอ้ย บ่ย้ายวงเดือนนะ อันนั้นเอาเด้อ แถวส่งแถวเสือ
อ้าย ในส่งเฮาเมือเกลือไก่เฮาได้เฮา นี่นะ ว่าสิฮุบใส่ สามสี่ลูกพ่อหากินเพื่อน
แม่ แม่เงยหน้าเบิ่งกล้องแหน่แม่
โอ้ย ทุกโตก็สิย้านบ่ได้ ยังสิมีอยู่ทุกปีแต่ละปีเนาะ
อ้าว
อยากไปงานไหนเอ้ย เขาเอาบ่ได้หลายเด้อ
ไก่
แล้วเอาน้ำไม้เขาเจ้าฮุบ
เนาะ ไผผู้หญิงเสือสี
จักแล้ว
คือบ่เคยเห็น
ไอ้น้องกันอะไรแม่ ปาดกองเฟืองกับกองบักใหญ่ ยายแลจ้า เมื่อวานเบิดเลยได้ ยังบ่ กินส้มต่ออีกแม่ เอามะขามแม่
มะขามต้นในเฮือนน่ะเป็นหยัง
บ่ ตัวนี้มันในอันขนวนลาย มันเฮือนขนวนบ่หลาย นี่ขนวนลายแม่นี่
เนาะ
ป้าหนู 90 สอบเด้อค่ะ ว่าอยู่ บ่ฮอด 100 ก็เกือบ ยายแล ยายกินน้ำเย็นๆ จักขวดเด้อยาย น้ำ
ฮะ ให้ผัว ผู้ขับรถนี่
นี่เสื้อสีแดง
พี่น้อง ปีนี้เพิ่นได้ 117 สอบเด้อยายแล
นี่เสื้อสีแดงใช่
โอ้ย หานั่นแหละ คนซอยอยู่
เออ
แม่นอยู่ มันก็เล่นยากแน่ เฮาเพิ่นน้ำมันก็หลายอยู่
<laughs>
ก็ไปลาดอื่นเฮาได้หลายกว่าหั่นอีก บ่ได้ บ่ว่าเฮาใช้เวลาปั่นเพิ่นก็
เพิ่งได้ไหน
โอ้ย เพื่อนเขาเปียก เล่นไว้ก็บ่ได้ เล่นไว้ได้จก เล่นไว้ได้จก
แม่นาตาลีเมือเลย
เมืออะไร
เออ มาคนสองคนยูนน่ะยังได้ถ่า แต่เก่าน่ะสามคนน่ะยังบ่อยากทันก็เลย สองคนยัง
เดินทางปลอดภัยค่ะคุณแม่ ขับรถดีๆ เด้อค่ะ
ทางปลอดภัยเฮ้ย บ๊ายบาย
เอ้ย บ่ได้ถอดใส่แม่ ข่อยสิลงตะคองเลย แม่ เอาหมากขามแม่
มันเอาเลยนะหมากขาม บ่อนละหน่วยสองหน่วย
โอ้ย นี่ นี่มะขาม มะขามเตี้ยงก็มีแม่นี่ ประมาณนั่นแหละอีน้อง คันได้ก็ได้ นี่หมากขามเจียงนี่ก็มีแม่นี่
แม่ห้ามไม่แฉะก็ได้
ขามเจียง ขามน้อย
จ่มอยู่
อีหยังบัดนี้เหรอ
เจ้าจะจ่ม มันจ่ม มันหลายคนเขาได้ยิน
จังสาวเด้
ช่างอีหยัง ผู้บ่าวทางใดอีกบัดนี้ คันแถวนี้น่ะบ่เอาเด้อ แถวนี้น่ะเด้อ เออ หาแถวใหม่ให้โลด คันสิหาน่ะ <laughs> ยังแม่นบ่เอาอะไรมะขามน่ะ เบิ่งไปหาจ้ำเกลือจักบาท 2 บาทจ้ะพี่น้อง ได้มะขามเจียงมาสองขอ
ยังโง่มาทำอยู่เด้
ยาย
แม่ไปไส
ไม่ใช่แจ่วนะยาย
มาเด้อ
ยาย ไม่ใช่แจ่วนั่น
เอ้ย ผู้บ่าวมากินแม่
ก่อนสิหาแจ่ว มึงไปหามะขามก่อนไป ดูนะ
<laughs> อีแม่ซอยก็แล้วไปเอาไม้ไปต่ออยู่ เออ นี่ค่ะ เอาลงมานี่ เอาลง
แม่ไปบอกผู้บ่าวสมน้ำแม่ เอามีดมันก็ลอย มีดมา กูสิสับนี่
มะขามเจียงพี่น้องจ้า ลองชิมก่อน น้ำลายแตก
กูหิวข้าวเดี๋ยวนี้นะ เรื่องของเรื่อง
น่ากิน ก็คือเหมือนน่ากิน
แม่มาเคนสิเห็นยังกินก่อน
อยากเห็นอันเอาน่องไก่ออกไป
นี่เหนื่อยจากแดดแล้วมากินทอด กินแห้งๆ โอ้ เป็นลม
เอามาค้างกับแม่ก่อน
ส่วนผู้บ่าวเอาของเด้อ
เห็นหันเมืองสวรรค์ความสม สม ผู้บ่าวมัดข้าวแล้ว เราไปกินส้มนำกันเด้อผู้บ่าวเด้อ มัดข้าวแล้วเราไปกินส้มนำกันเด้อ
ส้มนำกัน ให้กินแต่ส้มนะ
แม่น กินแต่ส้มนั่นแหละ
น้ำทันอยู่บ่
โอ้ ทันอยู่แล้วแหละ ห้องน้ำบ่ได้อึดบ่ได้อยาก
ข้าวบ่ให้กินบ่ สิกินแต่ส้มนะบ่
กินส้มหั่นแหละก่อน ข้าวบ่ได้จะกิน
ไปห้องน้ำบ่ทันอยู่เด้ มันสิเหลืองก่อน
มีหยังก็แม่ บ่ได้บ่
มันเกี่ยวหลุด
แล้วเกิดมาพันเสีย พันสูงข่อยนี่แม่
แม่หมากบ่อย่าง บ่อย่างนี่แม่นี่ <coughs> ห้องน้ำรวมเลยค่ะ ข้างป่านี่ ข้างโรงเรียนนี่ บ่เห็นไผแหม ปิดตาเวียนก็บ่เห็นไผเลย ว้าว หมากใหญ่เลยแม่
แม่น เอาหมากใหญ่
แม่นั่นน่ะ สองหมากนะแม่ข้างน่ะ ว้าย เออ แม่น่ะ สองหมากนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เซิงมือลูกนั่นน่ะ โดย ปาดมะขาม โพดมะขามพี่น้องจ้า มาจ้า มาจ้า มะขาม มะขาม สี่หมากเด้พี่น้องนี่ สี่หมากค่ะนี่ พี่น้องจ้า ป๊าด มะขามหั่นน่ะ สะออนเด้ แม่ เนื้อมันหนาเด้แม่ อันนี้นะ
เนื้อสิเนาะ
โดย มะขามเจียงก็มีได้แม่ มันหักบ่หลาย
เอาเจียงบ่
บ่ เอามะขามนี่แหละ ป๊าด พี่น้องจ้า พูด เออ เอาโลดแม่เอ้ย ทางเทิงนะแม่ผู้ ง่าทางนั้นแม่เทิงอยู่ ปลายเกี่ยวอีแม่นั่น ยับขึ้นไปอีก เทิงอยู่ แม่ ปลายเกี่ยวอีแม่นะ เทิงพุ้นนะ เทิงอยู่
บ่เทิง มันสุดเลย
เทิงนู่นว่ะ
เบิ่ง มาเบิ่ง
พี่น้องไปกินเสิร์ฟนำกันจ้า
หน้าการ
มาแต่ไสยาย
สบายดี
ปีนี้ยายห่อพาดบ่ได้อันพาดข้าวนำแหม ปีกายนี่เพิ่นยังได้พาดข้าวนำ
พาดข้าวตากแดด
ตากินข้าวเด้อเฮ้ย ตำบักหุ่ง
พี่น้องมากินส้มนำกันพี่น้องจ้า
หลายๆ 90 สอบทั้งเมื่อวานนี้ยังวะ
เมื่อวานในเช้าไฟก็ 21 22 บ่ 23
ร้อยอ้ายลงเอารถผ้าห่มให้แม่นะลูก
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยบอยเจอที่ช่อง
โอ้ย ว่าสิทาตีนอีเอื้อยเอ้ย เมื่อวานนี่น่ะกินตีนผม
เดี๋ยวได้สร้างแผนลูกไว้บ่ค่ะ
เป็ดอะไรน้ำอยากกินตีน
ลงร้านเขาจะต่อย
ยังคือยังลงนะนะ
เวลางั้นนั่งต่อยก่อน
มากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า มาครับ กินทั่ว
อยู่ก็ที่เนาะ
น้ำลายแตกดิ เมื่อคืนอยากเกือบเข้าห้องน้ำบ่ทันเมื่อคืนนี่